สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Grandma Various คลิปนี้คุณยายมีบอนสีน้องใหม่ล่าสุดมาเลยค่ะ สุดน่ารักเลยค่ะ มาปลูกกัน บอนสีนิวเวฟหรือว่าคาราเดียมนิวเวฟ ตอนนี้น้องเขายังเล็กมากเลยนะคะ แต่ว่าเมื่อเขากัดสีเต็มที่แล้วเนี่ยใบของน้องเขาก็จะมีพื้นสีส้มค่ะ จะมีเม็ดสีแดงแล้วก็กระดูกสีเหลืองนะคะ เอาล่ะวันนี้คุณยายก็จะมาเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนวัสดุปลูกให้น้องเขาให้เหมาะสมกับบรรยากาศบ้านคุณยายนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ คุณยายก็จะให้น้องเขาอยู่กระถางที่ใหญ่ขึ้นนะคะ ยิ่งกระถางใหญ่ก็จะยิ่งเจริญเติบโตเร็วค่ะ แล้วเราก็รองกระถางนะคะ ด้วยมะพร้าวสับค่ะ ด้วยมะพร้าวสับ เขาชอบวัสดุปลูกซึ่ง โปร่งนะคะ แต่ว่ารักษาความชื้นได้ดี เหมือนบอนทั่วๆไปนะคะ วัสดุปลูกของคุณยายนะคะ ก็จะประกอบด้วย อันนี้เป็นดินถุงค่ะ หนึ่งส่วนนะคะ อันนี้ทรายก่อสร้างค่ะ หนึ่งส่วนค่ะ ทรายหยาบ แล้วก็อันนี้เป็นดินใบก้ามปูค่ะ หนึ่งส่วน แล้วก็มะพร้าวสับแช่น้ำแล้วนะคะ หนึ่งส่วน บำรุงน้องเขาด้วย สองอย่างนี้ค่ะ ก็คือมูลไส้เดือนนะคะ กับเปลือกไข่อย่างละเศษหนึ่งส่วนสี่ส่วนนะคะ ก็คลุกเคล้าค่ะ ให้วัสดุปลูกเนี้ยเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ คุณยายก็ใช้มือเลยนะคะ จะได้คนได้อย่างทั่วถึงนะคะ พอเราปรุงวัสดุปลูกเรียบร้อยแล้วเนี่ย สิ่งที่เราจะได้นะคะ ก็คือวัสดุปลูกซึ่ง โปร่ง ร่วนซุยค่ะ แล้วก็ รักษาความชื้นได้เป็นอย่างดีนะคะ นอกจากนั้นที่ใส่ลงไป อันนี้อันใหญ่ๆอย่างนี้ไม่เอานะคะ เอาออกเลย สิ่งที่ใส่ไปที่เป็นใบก้ามปูนั้นก็ช่วยให้กัดสีค่ะ เวลาน้องเขากัดสีเนี่ย สีเขาจะได้สวยสดใสนะคะ ส่วนเปลือกไข่แล้วก็มูลไส้เดือนเนี่ยก็บำรุงค่ะ บำรุงให้น้องเขาเจริญเติบโตเร็วค่ะ เพราะคุณยายเคยใช้สูตรนี้แล้ว เคยทำคลิปให้ดูไปแล้วนะคะ บอนสีของคุณยายเนี่ยเจริญเติบโตเร็วมากๆเลยค่ะนะคะ วัสดุปลูกเรียบร้อยแล้วค่ะคลุกเคล้าเข้ากันแล้วค่ะ ใส่วัสดุปลูกลงไปสักเศษสามส่วนสี่กระถางค่ะ แล้วเดี๋ยวก็ กันมดกันแมลงให้น้องเขาด้วยนะคะ คุณยายก็จะกันมดกันแมลงให้น้องเขาด้วยสตาร์เกิลจีค่ะ โรยสกาเกิลจีลงไปเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวขอเกลี่ยสกาเกิลจีให้ทั่วๆนิดนึงนะคะ พอดีมันลงไปตรงนี้เยอะหน่อย อ่า ทั่วกันแล้วนะคะ ก็ถอนน้องเขาออกจากกระถางเดิมค่ะ ถอนออกจากกระถางเดิมนะคะ เอามือรองนะคะ แล้วก็ดันที่ก้นกระถางค่ะ นี่ค่ะ น้องเขาออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ รากเขาเดินดีนะคะ รากเดินดีมากเลย วัสดุปลูกของเก่าคุณยายก็เอาออกซักเล็กน้อยพอ น้องเขาจะได้ไม่กระทบกระเทือน จะได้ไม่ช้ำมากนะคะ ถ้าเราคุยเขี่ยเขาเยอะเขาก็จะช้ำนะคะ กว่าจะฟื้นตัว ทีนี้เราก็ ทำ ทำหลุมทำบ่อนิดนึงค่ะ ให้น้องเขาอยู่กึ่งกลางกระถาง นะคะ เสร็จแล้วเราก็เติมค่ะ เติมวัสดุปลูกลงไปค่ะ เพราะเมื่อกี้เราใส่ไปแค่ประมาณเศษสามส่วนสี่ใช่ไหมคะ ตอนนี้เราก็เติมแล้วค่ะ การเติมวัสดุปลูกเนี่ยนะคะ ก็ใส่ลงไปด้านข้างเนี่ยค่ะ ตรงที่ว่างๆตรงนี้ค่ะ แล้วกดให้แน่น ตรงนี้ต้องกดให้แน่นนะคะ เพราะว่าจะไม่กระทบกระเทือนกับรากของน้องเขาค่ะ ตรงข้างๆเนี้ย นะคะ แต่ถึงตรงกลางเนี่ยที่น้องเขาระวังน้องเขาลงไปอันเนี้ยเราก็จะต้องกดพอตึงมือค่ะ ไม่ต้องแรงมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องเขาจะช้ำ เมื่อกี้คุณยายออกจากกระถางก็พยายามให้น้องเขาช้ำน้อยที่สุดนะคะ อันนี้คุณยายก็ให้น้องเขาพักมาประมาณสักสามวันแล้วค่ะ จากที่เขาเดินทางมานะคะ พอเราใส่วัสดุปลูกเสร็จใช่ไหมคะ ทีนี้ก็ถึงขั้นตอนของการรดน้ำแล้วค่ะ ขั้นตอนของการรดน้ำนะคะ เนื่องจากว่า บอนนะคะ บอนสีหรือบอนทุกประเภทนี่แหละค่ะ เขาชอบความชื้น เพราะฉะนั้นเวลาที่เรารดน้ำเนี่ย เราก็ควรที่จะมีถาดรองค่ะ อันนี้กดให้พอตึงมือนะคะ มีถาดรองให้น้องเขาค่ะ ถาดรอง คุณยายขอเคลียร์หน่อยนะคะ ขอเคลียร์เศษอันนี้ที่มันร่วงๆหล่นลงมานะคะ มีถาดรองค่ะ เอาถาดรองวางเลยค่ะ แล้วเวลารดน้ำก็ให้น้ำค้างอยู่ในถาดรองนะคะ น้ำที่คุณยายจะลดให้น้องเขาก็เพื่อที่จะให้น้องเขาเนี่ยฟื้นตัวได้เร็ว ก็จะมี บำรุงให้เขาด้วยค่ะ ด้วยเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ น้ำประมาณสามลิตรนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังก็ประมาณครึ่งฝาค่ะ ครึ่งฝา แล้วก็คนค่ะ คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากัน เวลาลดนะคะ ให้ลดที่โคนต้นนะคะ อย่าไปลดที่ที่ใบนะ ลดที่โคนต้นนะคะ เพราะว่าน้องเขาค่อนข้างบอบบางค่ะ คนเรียบร้อยแล้วก็รดน้ำค่ะ การดูแลนะคะ เราก็เอาน้องเขาไปวางไว้ที่ร่มรำไรก่อนค่ะ ช่วงสัปดาห์แรกให้น้องเขาฟื้นตัวก่อนนะคะ พอสัปดาห์แรกผ่านไปนะคะ ค่อยเอาน้องเขาให้ถูกแดด ถูกแดดสักครึ่งวันเช้า แล้วก็แดดสักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่าให้ถูกแดดแรงๆนะคะ เพราะว่าน้องเขาจะใบไหม้ได้นะคะ ก็รดน้ำให้น้องเขาสดชื่นค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังก็จะมีวิตามินเยอะแยะมากมายหลายชนิด ซึ่งเป็นประโยชน์กับต้นไม้นะคะ รดน้ำทุกวันเลยค่ะ วันละหนึ่งครั้งนะคะ นอกจากหน้าร้อนก็สามารถรดได้วันละสองครั้งนะคะ แล้วก็ให้น้ำเนี่ยค่ะค้างอยู่ในถาดรองนะคะ สัปดาห์แรกอย่าลืมนะ วางไว้ที่ร่มรำไรก่อนนะคะ หนึ่งสัปดาห์ผ่านไปแล้วค่อยเอาน้องเขาไปให้ถูกแดดสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกสักประมาณ สาม สัปดาห์ค่ะ คุณยายจะมาอัปเดตน้องเขานะคะว่าวัสดุปลูกของคุณยายที่ใช้เนี่ยเป็นสูตรของบ้านคุณยายเองนะคะ น้องเขาเจริญเติบโตแล้วก็จะสวยงามสักขนาดไหน อีก สาม อาทิตย์ค่ะจะพามาอัปเดต ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้คุณยายด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ